นค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะเป็นรางวัลแรกเลยที่ จริงๆสำหรับพวกเราแค่เข้าชิงมันก็ยากมากแล้วค่ะแต่พอวันนี้เราเราได้ชนะก็รู้สึกว่า <laughs> มันมันไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลยค่ะก็ดีใจมากๆแล้วอยากจะขอบคุณแฟนๆของพวกเราที่ผลักดันกันตั้งแต่ซีรีส์ on จนซีรีส์จบก็ยังคง ดันพวกเราสุดความสามารถค่ะจนวันนี้เราได้รับรางวัล
ใช่ค่ะเราก็ต้องขอบคุณเอ่อนักเขียนด้วยค่ะคุณม่อนแมวเนาะที่ได้เขียน นิยายรักปากแข็งออกมาได้มันแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างอะสำหรับผลพวก feedback หรือว่ากระแสตอบรับจากซีรีส์ของเราหลังจากที่แบบ on มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกินคาดมากๆเลยค่ะ ก็มีทั้งมีมตลกๆของพวกเราอยู่ตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากค่ะแล้วก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเยอะทั้งไทยแฟนแล้วก็
อืม
inter fan ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราทั้งคู่มากๆค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ ถือว่าเป็นความสุขมากๆ
ใช่
มันก็ถือว่าแบบครอบครัวของเราแล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆกับแบบที่อยู่ในวงการมาอย่างเงี้ยแล้วในอนาคตอย่างเงี้ยเราแบบมีวางแผนหรือว่ามีซีรีส์หรือว่าอัปเดตแผน
จริงๆในอนาคตมีวางแผน ร่วมกันค่ะ
ค่ะ
แต่
อาจจะยังพูดตอนนี้ไม่ได
ยังไม่ได้ค่ะแต่ว่า
้ค่ะก็อยากให้เราติดตามเนาะ
ก็บอกเลยว่าเฟเมจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะจับมือกันไม่ปล่อยแน่นอน
แต่มันก็จะแบบใกล้ๆเร็วๆนี้ไหมคะแบบที่แฟนๆจะแบบรอไม่นานอะไรอย่างงี้
คิดว่าจะได้รู้ เร็วๆนี้ค่ะ
น่าจะเร็วมากใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคได้แล้วหลังจากนี้ไป step ต่อไปสองคนเรามองในอนาคตไว้ยังไงบ้างนะคะ
เอ่อสำหรับพวกเราอะค่ะก็ก็ อยากที่จะ เติบโตค่ะ ด้วยตัวของพวกเราทั้งสองคนค่ะแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ คิดว่าปีนี้เราคงได้โตขึ้นเยอะมากๆค่ะแล้วก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้นี่แหละค่ะ
ก็ยังมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ลอง ใช่ไหมคะทั้งเรื่องเพลงเรื่องซีรีส์ใช่ไหมคะเป็น meeting ในอนาคตเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ เป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันค่ะสำหรับพวกเราทั้งคู่ค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะฝากฝากแฟนๆติดตามอีกรอบเลยละ
ค่ะ ค่ะก็เอ่อฝากซีรีส์รักปากแข็งละกันค่ะก็เอ่อมันจบไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะที่ YouTube เนาะแล้วก็ฝาก fan meeting ค่ะอีกห้าประเทศที่เหลือนะคะก็ ใครสะดวกไปประเทศไหนก็ไปจอยกันได้นะคะ
บินตามมาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับผู้คนจำนวนมากเลยค่ะ
เออ ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของพวกเราสองคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ในช่องทางการติดตามของของพวกเราสองคนเนาะค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตจ้า